สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดผักกาดหมูสับกันค่ะ เราจะเก็บผักกาดไปให้พอสำหรับผัดหนึ่งจานค่ะ ล้างผักกาดเรียบร้อยดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมหั่นกันค่ะ ผัดผักกาดหมูสับนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายใช้เวลาไม่นานค่ะ แต่ก็ได้รสชาติอร่อยและกลมกล่อมค่ะ เหมาะสำหรับมื้อเร่งรีบค่ะ เตรียมเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือผัดกันเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ ใส่หมูสับลงไปค่ะ วันนี้เราใช้ส่วนหัวไหล่หมูบดนะคะ จะมีมันไม่เยอะมากจนเกินไปค่ะ ปรุงหมูให้มีรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ ใส่ผักกาดลงไปค่ะ ขั้นตอนการผัดผักให้สีเขียวสวยนะคะ เราใช้ไฟแรงในการผัดนะคะ และผัดผักให้สุกอย่างรวดเร็วค่ะ ผักสลดดีแล้วนะคะ ปรุงรสค่ะ เราปรุงรสด้วยน้ำตาลและผงปรุงรสอีกนิดหน่อยค่ะ ผัดผักกาดเสร็จพร้อมทานแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ